เดีพไปเ<ะ>ลยอันบอกก่นอนไปคิดิปภาพมาอีกบ้านนี้ก็มาเฮือนทางบา่อเจียง คือก้าวเนาะพี่น้องมือนี่กะเป็นมือสันวันดีมือขึ้นเฮือนทางเบาเจียงมือนี่กะพอดีว่ามาผู้เดียวเนาะทางพ่อเพิ่นกะคาเวียกเนาะไปไปวนอื่นก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์ดสุขสุขอยู่ในหลักต่านประเทศกันยิ่งดีจ่ทำกสูงส่งพอน้องใส่พีเก้าเนาะน้องมือนี่กะมานำน้องกูนาสวัสดีไปขึ้นเฮือน

ค่าจุนซัดขี่รถ่นาวเ้า มิพุกติกแฮงอันนี้เป็นอ่อนวิปรากนี่เด้อทุกคนเห็นบ่ซั่นได้นี่เงินสารได้นี่ผมผู้แกนนะครับเขาแหลกทันทันอ่ะจับให้เนี่ยเดี๋ยวสิให้เงินก่อนขึ้นไปกันเลยก็ได้อ่ะพี่ยังอ่อนเดี๋ยวยังผู้แกนอีกเดี๋ยวผู้แกนนํากันอีกอีกชุดนึง

ไอพอเพินค่าตัดมันเมนตัดมันตัดตัดญาส่วนกล้วยเพิ่นให้หามมเขศเอาข้าวเมนหรอเอาข้าวไส้พีมาพี่มาบูดยัเอาไปยัอมาเนาะ 啊！好家，OK。 โอเพนใจใกัได้เนาะใส่กันวด้กรูกแขนเลยบัดใส่แล้วาใส่แล้วเใส่แล้วเอาได้จะป่อยเอากระบังง่ายหันจังน่อยเ ทำหน่อยเต็มเลอะมาอดรดนจานเลยเดยยนรดจานเลยมานอะไรมีมรัดไงขัดค่อยค่อยช่วย

อูน่าไปไปไปขึ้นลาไพ่ปูนาแต่ก็ตะกีใสเสื้อผู้บริใสเสื้อ

ออกมาแล้วก็ได้เอียวอีกเนาะพวกกาบเอาไปในเพราะว่าจะลายปุดเนาะดอ คือเป็นจะเศร้าขึ้นใหม่เลยเนาะคือเอากันเลยเนาะจะเศร้ากับจะเบาเลยเฮ้ยใช่เฮือนใหม่เฮือนเหมื่อไหร่

ไม่ได้มือดีไม่เข้าไปบ้านนต้นกาบแล้วว่าไม้เข้ามือคื้นนี่เข้าายสั่งไม่เป็นไรมือมือนีวานนีเองด้วเดนขันว่ามีเวลาเด้โอเคมือวานนี่เขาเนต้นกับ้องแจ้งไปเลยเนา้ามแสงขึ้นนะ

vẫn sắn đi lại đi cho nó hay có bao lâu tết bao lâu tết bao lâu

นี่างน้ำมุกจากตอนสีธรรมราชจากฟังไยเดอร์ั่างเันไส้ดตางเนไ้ดำน่ม้ละแล้วต่อต่ตลโตตอต้งตนี่จากริิตไม่แก้วตอนนโตตินเดอโตจัน

เดาจอดทูนั่นแหละถอยตัววินี่แปนี่ก็ได้นะจบก่อน

ở đại lán học còn hơi nóng ngày gì để mình đi hay sang là bọn tôi làm phun đấy không thầy bảo thầy bảo thầy giáo chán mà cha đang làm mưu đi luôn đang mưu vai mưu đầu điên ý thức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  không thức ý thức ý thức ý

ได้ให้น้องพูนนาก็ได้น้องน้องซ้าย sai ได้จัดให้ này ปัดเวลาหเลยปัดหอยปัดหอยเดี๋ยวโปร้ะยัหัวไมดียจยไมอยาปัดลยกหนึ่ไปมนอทีมทีมเมาเนอะเจอกัน

không ai <laughs> bên, bên, bên <laughs> <laughs> <thì> <laughs> ngập đưa, ngập <laughs> <c oughs> ออแ <c oughs> ล้วทางเปล่านมาสดชวยเ <c oughs> จ้าเจ้าเจ้าให้่นอยู่ดีไม่แหงแ้งเด้อทาง,งูมนยางบูชันเปิดเถื่อโอ้อ <c oughs> แมนบะทำไม,ไมเร็่บมมูชมมัเปิดนะนี่ถือว่ามือสันวันดี เราคนมาคำไปล้วบอไปเล่นเล่นกันนี่เนาะ่ไาไปไปไ

เอาได้ผมผมบ้านมันยังอยู่นี่นี่อได้นานขัดนอนท่าได้ป่นี่ซาบ่ะ่นตัวเมนอนตัวเมนองหอมหอมแก๊บ

วันมาแฮงอีแม่นี่อ่าขอบคุณครับคุณเด้อนอเอา้บ่มีวัดาบ่สําหรับคลิปนี้ก็สอโตจบคลิปเีย่นี้ก่อนเด้อขอบคุณคาบุญ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมสําหรับคลิปนี้น้องไซไปแล้วเด้อสวัสดี